Jag trodde du skulle vara ja, det vi. Ja, ha det här. Nej, jag tar Ta inte nu. Vad ska du ha? Nej, men jag vill ha Det kan börja där. Nu äter vi. Kanske vi ska lite mat också, Isabelle. <trycklig> Vilken pappa kan ni? Du måste ไม่เอาใช่ไหครับโอเคนิดหน่อยพี่ท็ออยากอยากทำให้เน้าเกี่ยยไผมคือาภาษาบอกภาษาไเีแต่หนูไม่กินแอนติเถากินเลยไม่กินอนิเาเดี๋ยวหนอทำเราหนูะอยอ้า e <laughs> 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 <hör> en klick ris. Vänta, jag har tagit innan dess. Ställ inte riset som var kvar på bordet. <hör> Va? Skulle du behålla riset på bordet? Jag vet inte mycket det är. Kip är det? พ่อครับที่กินโลิตเตอร์ฉันไม่รู้ว่าที่กินโซลิตเตอร์แต่คุณเอาข้าวไปวางตรงนี้เลยได้ไหมเอาเข้ามาไว้ตรงนี้เลยไ่้ไหมโอเคได้ได้อ้ยังอ่าบ้ามนุนากลัวป๊อปป้าไม่ได้กินข้าวหรอ Ska jag ge dig Isabel? Ska du ha? Vara... Ska du ha? Vara... Jag Ska du får Ska skön. Du får Det skön skön. Du så tung förstår du. För... Det är jätte... Ojsan. Ta en Jag håller upp tallriken. น้องหนุน่ดต้องการแบบลีเซ่ใหม่ที่ทอบออกมาให้ได้เลิศจ้าเลิศสุดปะป้าเนี่ยคำพิ้วเลยเอาไม่มีคำพิ้วเน็ดคำพิ้วน็ดอ๋ไม่ได้ใส่เห็ดค่ะพวกนี้ทำไหนก็ได้ใส่เห็ดก็ได้พวกนี้ Okej. Okay. Är du nöjd? Ja. Fylla på lite mer ris. Ska du ha mer ris eller? Där, Nej, men jag kan där. börja med... Panelen fastnat och så. Ja. ja, ja men alltså Det var inte lätt. Jättekort, ja. mm. pappa. เย็ดเกาะเย็ดโก้ตัดสมัยเกเย็ดเกาะหนูนะหนูยังไม่กินอ่ะโอเคกินเอ๊บรอม <coughs> ครับเมียเรียนขอบคุณครับยายนี่ดใช่ครับม่เพชรก่อไม่เพชรไม่เพชก็ปูปูจะกินกันอย่างีตัวชิลล์เล่นอะรสนุเหรอเนาะเดยวเตืองแมวตัวสันแ ป้เดียร์เอสต้าเอสต้าไม่ก็ปาจริงจริงมม่งมม่วงมม่วงเพิ่มเผ็ดมม่วมเพิ่มเพิ่มเผ็ดอีกได้ใช่ไหมคะได้ถ้งั้นก็แสดงว่าปาปาฝ่าฟ้ามุ้นกินเผ็ดได้มากกว่าเดิมใช่ไหมถ้าเป็นคนสอนฝ่าฟ้าฝามุ้นกินย่างนี้กับนูนาใช่ไหมคะ

ไห่ปัจจุบันได้ยังไงกินมะเขือม่วงย่าบอกว่ายังไงเมื่อกีอไอไอ้ไม่เคยกินเลยเมื่อก่อนไม่เคยกินเมื่อก่อน Ja, så, fick jag lite tryck igen. Vad fick du för tryck? Nej, den är inte stark. Vad hade du på? Vi har ingen stark. Följ. Ah. Vad fick du i chilin? I kryddorna. Nej, i såna inte. Blir, den blir jättestark då. Blir jättestark? Mm. Om du lägger den lite så blir den inte så stark. <hör> Bye. But... ลุยอะหิวแล้วพี่ลุยกินข้าวหรือยังวันนี้กินเยอะกินจนท้องป่องแล้วไม่เอาเลยลูกโอ้เผ็ดโป๊ะใช่แบบริกปนไปเลยเอาน่าเสร็จแล้วหรอ <c oughs> Vi har nu grundchili. De, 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 de har lagt det där i. har grundchili. Nej. De har lagt chili De har använt min, min burk. Nej, de har ju det där i. เป็นไปไหนก็จะพุกยากันยุงนี่เป็นพี่ฉันเต๋อยากันยุงเรอเด้อมาอนสักคู่น่นะอ้นาดีนสตาร์กก้นเย อย่าปล่อยใครสั <Lake berries> I, okay. <that> ่งกดทำเส็จเดี๋ยว็ิ๊กต๊อกวอชการีโอกาสอีโดแค่อกไปอันอเหตอดิทุกคดิทุกคยกออกโซ

อิ่บหรอยิปบรอกันด yeah. oh. okay. ูพรกว่าเพอะไรเอ็นเอ็นกลองเนว่าเอ็นหรอเอ็นล่อเอ็นโร็อไ่อเอเคพวกฉันนี่ยดูไม่อโอเคมาบาดไปงี่นี้ เนดูคำคำอาคำเมียผุดแน่เข้ามาดูเมียผุดแน่ดูคำอเมียผุดฮะนาดูคอมเมนทเดข้ามาดูเมียผุดแน่ดูคำอาเมียผูดแดน่ดูคอมเมทอมทินทินเมียผุดดูมวดเตะแอตแลนติกูนสโคยอ แน่ดดูคำมาทินเมียดหูดดูมอดเตะแอตตะกรุนศกเกิดโอเคเวีนยูคำทูมายเฮาอยู่มัดทุอิดเวทเกิดทุบใช่ไม่สวยเสียบอะได้มันจะลืมได้ภาษาสวีเดนกันหรออเล็กแซ่บเนีงอู้ว่าแน้งในยานีเมื่อนี้สุดยอด สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะปะปะนาค่ะ